ทำไมเขาถึงไม่ยอมปล่อยเราไปสักที คลิปนี้เนี่ยเป็น Random นะคะ ก่อนอื่นเดี๋ยวขอเช็คบรรยากาศในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขากันก่อนเนาะ ถ้าตรงก็ไปฟังกันต่อนะคะ ถ้าไม่ตรงคำทำนายนี้อาจจะยังไม่ได้สื่อถึงคุณนะ เพราะว่าเมี่ยงเปิดไพ่แค่กองเดียวเท่านั้นนะคะ บรรยากาศในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ จากหน้าไพ่ที่ขึ้นมา มันมีความไม่ค่อยใส่ใจกันสักเท่าไหร่เนาะในความสัมพันธ์ มันอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความสัมพันธ์ที่ให้ให้ให้อย่างเดียวเลย อีกฝ่ายหนึ่งก็รับรับรับอย่างเดียวเลย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยทำให้ในความสัมพันธ์ในตอนนี้เนี่ย มัน มันเหนื่อย ตัวคุณเองนี่แหละอาจจะเหนื่อยนะคะ และในที่นี้เนี่ยมันอาจจะเป็นในลักษณะของแฟนเก่าได้ด้วยนะ คุณทั้งคู่อาจจะเป็นแฟนเก่าที่มีการเลิกรากันไปแล้ว มีการแยกย้ายกันไปแล้ว แล้วก็มีการกลับมาในความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่ง มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่า ทำไมอะ ทำไมเขาไม่ยอมปล่อยเราไปสักที มันเป็นเพราะเราหรือเปล่าที่ใจอ่อน หรือว่ามันเป็นเพราะอะไรกันแน่นะคะ อ่ะ โอเค เข้า topic กันเนาะ แล้วทำไมเขาถึงไม่ยอมปล่อยคุณไปสักทีคะ มันเป็นเพราะว่าตัวเขาใช่ไหม การที่เขาไม่ยอมปล่อยคุณน่ะ เพราะเขารู้สึกว่าคุณคือ safe zone ของเขา คุณคือความสบายใจของเขา เวลาที่เขาได้อยู่ใกล้คุณ หรือว่าเวลาที่เขาได้คุยกับคุณเนี่ย มันทำให้เขานอนหลับได้อย่างสบายใจจริงๆ จากหน้าไพ่ที่ขึ้นมานะ อันนี้คือในมุมมองของเขาไม่นับกับการที่เขาเคยทำอะไรไว้กับคุณ ไม่นับกับการที่เขาเคยทำให้คุณเสียใจอะนะคะ แค่ในมุมของเขา แค่ในความรู้สึกของเขา เขารู้สึกว่ามันสบายใจ มันปลอดภัย เหมือนเขาได้อยู่บ้าน เหมือนเขาได้อยู่กับครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม นะคะ คุณคือความสบายใจของเขานะ แล้วถามต่อนะว่า แล้วการที่ในตอนนี้เนี่ย คุณรู้สึกว่าทำไมเขาถึงไม่ยอมปล่อยเนี่ย มันเป็นเพราะว่าเขาจริงๆ หรือว่ามันเป็นเพราะตัวคุณเองนะคะ ที่ถึงที่ใจอ่อนได้ขนาดนี้ อ่า โอเค จากหน้าไพ่ที่ขึ้นมานะ มันก็เป็นไปได้ทั้งสองกรณี ก็คือทั้งตัวคุณด้วย แล้วก็ทั้งตัวเขาด้วย ตัวคุณเองก็ใจอ่อน ตัวคุณเองก็ยังอยากรักษาเขาให้เขาได้อยู่ในความสัมพันธ์นี้ แต่ว่าตัวเขาเองก็พยายามยื้อคุณไว้เหมือนกัน คือทั้งสองคนนะคะ ทั้งสองฝ่าย ต่างฝ่ายต่างมีการ คนนึงก็ยื้อ คนนึงก็อยากอยู่เหมือนกัน มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์ในตอนนี้เนี่ย มันไม่จบไม่สิ้นสักที ถ้าคุณอยากจะไปจริงๆ คุณอยากจะหนีออกไปจากความสัมพันธ์นี้จริงๆอ่ะ คุณก็ต้องตัดจบเอง คุณก็ต้องเลือกที่จะเดินออกมาจากตรงนั้นเอง ไม่ว่าเขาจะง้อยังไงก็ตาม ไม่ว่าเขาจะตื้อยังไงก็ตามอ่ะ คุณก็ต้องใจแข็งแค่นั้นเลยค่ะ แต่ว่าถ้าคุณยังใจอ่อนอยู่อ่ะ ในความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันก็ยากเหมือนกันที่มันจะจบจริงๆ ในความสัมพันธ์นี้มันก็ยากเหมือนกันที่จะมีการห่างหายกันไปจริงๆ